Bounds.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้อีเวนต์ใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นอีเวนต์ของสัปดาห์ที่ 2 นั่นเองนะครับนะเป็นสัปดาห์ของนักจู่โจมนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับงานแรกนะครับผมนะระหว่างช่วงเวลาที่พวกคลั่งลัทธิถูกจับเป็นตัวประกันนะครับผม โรเมโลนะครับเพราะว่าสินค้าที่ถูกขโมยจากรถบัสนะครับผมซึ่งเป็นอาวุธวันซิโลนะครับพวกนักจู่โจมจะจ่ายให้อย่างงามสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธนี้นะครับนะพบที่ซ่อนแล้วนะครับเหมือนเราจะต้องไปหาอาวุธที่ไหนสักอย่างนะครับเดี๋ยวเรากดทำ quest ไปเลยนะอันนี้เป็นของสัปดาห์ที่2มาแล้วเนาะต่อไป quest รองนะครับผมนะเราต้องกำจัดซอมบี้ใกล้ กับรถบัสที่หุบเขานะครับทางผ่านโอเคนะงานจะอยู่ที่หุบเขาทางผ่านนะครับแล้วก็จอมชำแหละนะครับเจ้าอ้วนฉู่เปื้อนเลือดนะครับสร้างความหวาดกลัวในพื้นที่นะครับมีผู้พบเห็นมันเป็นครั้งสุดท้ายใกล้ๆ กับหอคอยที่หุบเขาทางผ่านนะครับก็คือฆ่าซอมบี้เจ้าอ้วนชำแหละนะครับ2ตัวนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรารับงานไปเลยนะครับ กดรับ quest ทั้งหมดแล้วนะครับ quest หลักก็คือไปที่ซ่อนนะครับนะเราพบที่ซ่อนแล้วเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ quest ของสัปดาห์ที่2เดี๋ยวผมขอหยอดไอ้นี่ก่อนเลยนะครับนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคูปองผมมีกี่ใบว่าตอนนี้คูปองผมมี60ใบนะครับตอนนี้ไอชุดเลเวล2ผมได้9/15แล้วนะผมไม่รู้ว่าผมจะทันหรือเปล่าชุดเลเวล3เพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าชุดเลเวล3เนี่ยมันต้องใช้ประมาณ35นะครับ35ได้ไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่า โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปที่หุบเขาทางผ่านกันเลยนะครับนะ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่หุบเขาทางผ่านแล้วนะครับ quest มันอยู่ในหุบเขาทางผ่านหมดเลยเนาะอันดับแรกเราต้องความตายที่รออยู่นะครับนะฆ่าซอมบี้ที่หุบเขาทางผ่านนะครับ6ตัวนะเดี๋ยวผมจะได้จัดการซอมบี้ก่อนเลยอาหารผมจะเอามาพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุยจัดการซอมบี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ฆ่าจอมชำแหละอีก2ตัวที่หุบเขาทางผ่านนะครับนะ โอ้โหนี่ก็ยังเป็นส่วนตาม map ก็ยังมีซอมบี้ทั่วไปอยู่นะครับที่เราเคยทำอยู่ประจำอยู่แล้วนะตาม map จะมีมาแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันก่อนนะกล่องล็อกอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนะมันจะมี ไอ้ที่เราจัดการซอมบี้จัดการในพวกซอมบี้ที่มันมีไอ้พยาธิออกมานะครับเราต้องเปิดทางให้มันก่อนนะโดยการระเบิดนะครับระเบิดไก่งวงที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ <laughs> เนาะมันมีปืนนะครับมันฆ่าซอมบี้ได้แต่มันฆ่าไก่ไม่ได้ถ้าเราไม่ระเบิดตรงนี้ก่อนมันจะไปเอาของให้เราไม่ได้นะครับนะสำหรับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ โอเคจะใช้ระเบิดประมาณ3ลูกนะ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ไปกันต่อเลยนะครับความตายที่รออยู่นะครับ quest เดี๋ยวผมจะทำ quest นี้กันซอมบี้6ตัวนะครับ โอเคแล้วก็ฆ่าจอมเคี้ยวดุร้ายนะครับที่หุบเขาทางผ่านนะ โอ้นี่ไงไอ้ยมทูต2ตัวนะฮะ ต้องฆ่ายมทูต6ตัวนะไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้คนเหรอคนมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้นึกว่าซอมบี้โอ้จบแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมยมทูตไม่ได้น่ากลัวนะฆ่าง่ายๆนะครับผมนะ6ตัวนะครับตอนนี้ฆ่าไป2แล้ว โอเคนะครับ โอเคครับผมนะอีก ไอ้นี่ไอ้เจ้าจอมเคี้ยวนะครับโอ้ยเลือด240เองเหรอไม่รู้ว่าตีแรงหรือเปล่านะแต่เลือดมันน้อยมากเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะถ้าเลือดน้อยแบบนี้เดี๋ยวผมขอยืนแลกหน่อยนะครับมันจะไหวหรือเปล่า ไม่รู้จะตีแรงหรือเปล่า โอ้ตีเข้าทีละ4นะครับผมยืนแลกได้นะครับผมนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ1ตัวแล้วนะ อันนี้เป็นยมทูตเนาะ โอเคครับผม โอเคครับผมนะฆ่ายมทูตเรียบร้อยแล้วนะครับผม6ตัวนะต่อไปก็จะเหลือไอ้เจ้าตัวนี้อีก1ตัวนะ ไม่ได้ยากนะครับผมนึกว่ามันจะตีแรงเหมือนตัวที่อยู่ในหุบเขานะ โอเคครับผมนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคุยกับเจ้าหน้าที่เยนิสิตนะครับเดี๋ยวผมขอหาก่อน เจ้าหน้าที่เยนิสิตอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราทำ quest หลักกันก่อนนะครับผม quest รองเราค่อยมาจัดการนะเราค่อยมาทำโอเคนะเดี๋ยวเราไปหาคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะเดี๋ยวเราไล่ทำ quest หลักกันก่อนนะครับ ไอ้นี่เหรอเจ้าหน้าที่ไม่ใช่นะคนเมา เหมือนจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สวัสดีฉันหวังว่าคุณจะไม่บอกใครเรื่องเรานะ ไม่ได้เจอกันนานนะครับคุณได้รับข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสินค้าบ้างนะครับนะเหมือนจะเป็นพวกนี้แหละบางครั้งฉันก็รู้สึกว่าแมดแมดนะครับผมแค่แกล้งทำเป็นคนบ้าอะไรเนี่ยคุณเจอแมดแมดแล้วหรอนะครับผมเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกนะครับผมนะอย่าบอกใครเรื่องเรานะตกลงไหมพี่น้องของฉันไม่เข้าใจเลยแน่นะครับผม โอเคจะพยายามอ่านให้ทัน เหมือนจะไม่ใช่พวกนี้นะ หาต่อไปนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับต่อสู้กับซอมบี้ที่ลุกลานนะ นี่นะครับผมโอ้โหตรงนี้เดี๋ยวเอาปืนยิงนะครับถ้าปืนยิงไม่ทันนะอย่าให้คนตายนะครับถ้าคนตายมันจะไปเอาของให้เราไม่ได้นะอันนี้เอาปืนยิงเลยนะครับผมไม่ต้องไปเสียดายนะ โอเคนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวมันจะออกไปเอาของให้เรานะเดี๋ยวมันจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปให้เราเนี่ยตรงที่ผมระเบิดทางให้มันเคลียร์ไก่เมื่อกี้นะครับถ้าเราไม่ระเบิดทางตรงนี้มันจะไปไม่ได้นะครับเราต้องระเบิดทางก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาของนะเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อน อยู่ไหนวะเจ้าหน้าที่อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ นี่เหรอ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นอีเวนต์ธรรมดาเดี๋ยวตอนแรกว่าจะไล่จัดการไล่เคลียร์ของก่อนนะไล่ทำ quest หลักก่อนนะแต่ว่า หาเจ้าหน้าที่ไม่เจองั้นก็ทำ quest รองก่อนก็ได้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมนะกดรับของเลย รางวัลอยู่ในหีบเอ้ยรางวัลในได้รับรางวัลแล้วนะครับได้อะไรมาก็ไม่รู้นะช่างมัน เดี๋ยวกดเอาของในหีบก่อนนะครับโหแวะไปเรื่อยเลย <laughs> quest หลักยังไม่ได้ทำเลยแวะนู่นแวะนี่ไปเลยนะเดี๋ยวเรากลับไปเอาของกับไอ้นี่ก่อนนะครับผม โอเค ปึ๊บ ของอยู่ไหนวะไม่ใช่คนนี้นะครับคนนี้เหรอโอเคเรียบร้อยนะครับได้รับของแล้วโอเคนะครับผม quest รองตาม map ก็ <laughs> ทำจนจะเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับผม สงสัยอยู่ตรงทางเข้านะครับเดี๋ยวไปดูตรงทางเข้าก่อนนะแวะไปเรื่อยเลย อ๋อนี่เดี๋ยวลองคุยกันดูนะ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับคุยกับมันเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมันให้ตามผู้ส่งข่าวไปนะครับมีลูกศรบอกอยู่นะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับผมภาพต้องตัดไปนะเมื่อกี้ไลน์เข้านะครับนะโอเคเดี๋ยวเดินตามมันไปก่อนนะ โอ้โหมีซอมบี้มาเพียบเลยว่ะ โอเคครับ มีคน ช่วยอยู่นะครับผมตามมันไปนะครับผมเดินตามไปก่อนเมื่อกี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมที่ต้องตัดไปนะเมื่อกี้ไลน์เข้านะครับผมนะ โอเคครับเดินไปเรื่อยๆนะ มีซอมบี้อยู่ดีมีคนช่วยยิงอยู่นะครับ โอเคนะครับผมนะยืนแรกไปเลยนะอะไรที่เอาอาวุธระยะประชิดตีได้ก่อนก็เอาอาวุธระยะประชิดตีไปเลยนะครับไม่ต้องไปใช้ปืนให้เหมือนผมนะผมค่อนข้างที่จะเล่นเปลืองหน่อยนะครับ ไปกันต่อนะโอ้ซอมบี้มาเพียบเลยว่ะ เอ้ยมีคนดีมีคนช่วยอยู่นะดีมีคนช่วยอยู่ มันเดินไปไหนของมันเนี่ยเดินยากกับคนเมา โอเคครับนะ เอาล่ะผมเริ่มหงุดหงิดแล้วผมหยิบปืนมายิงมันเลยได้ไหมเนี่ย มันเดินไปแล้วนะครับผมนะมันเหมือนเมาเลยเนาะ สรุปมันเมาหรือมันบ้าเนี่ย ฉันควรจะอยู่ในถ้ำนะครับไม่มีใครเดาออกแน่พวกเขาไอตามหาฉันนะครับผมไอของมันสักอย่างนี่แหละ โอ้เดินตามไปเรื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอานะครับผมแล้วมันก็เดินกลับมาที่เดิมนะ มันบอกว่ามันง่วงจะหลับไหมล่ะเดี๋ยวเอาปืนยิงให้ อยากหลับไหมอยากหลับไหมเดี๋ยวเอาปืนยิงให้เลยเนี่ย อ๋อตามมันไปต่อนะมันจะเดินไปไหนของมันเนี่ยมันจะเดินรอบแมปแล้วนั่นเนี่ย แล้วก็มาพักตรงต้นไม้นะครับผม อ๋อค้นตัว บันทึกนะครับผมนะไปรอฉันที่รถบัสนะครับเราจะจบเรื่องนี้กันอย่าโทษตัวเองแหละนะครับผมคุณไม่รู้ว่าตัวเองขนอะไรมาถ้าฉันไม่มาก็เปิดชั้นใต้ดินได้เลยนะครับหวังว่าคุณจะจำรหัสได้นะโจเซฟนะครับโอเคนะ เหมือนจะตามหาสมุดบันทึกในชั้นใต้ดินนะห้องชั้นใต้ดินจะเปิดได้แล้วนะครับผมนะโอเคนะครับ เปิดฮะ ใส่รหัสผ่าน ฆ่าปีศาจนะครับผม เอาฆ่าตัวนี้นะ ตัวซุ่มซ่อนนะครับผม ไม่มีรหัสผ่านนะครับผมมันบอกให้เปิดชั้นใต้ดินสงสัยรหัสผ่านต้องอยู่ในตัวซุ่มซ่อนแน่เลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะ หวังว่าในชั้นใต้ดินจะให้ของดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเอาเฉพาะของใน map ข้างบนน่ะมันเปิดชุดไม่ทันแน่นอนเลยนะผมว่า กลับไปยังงานเทศกาลนะครับ เอาเปิดไม่ได้ เอาจบแล้วนะครับผม เอาเปิดไม่ได้เฉยเลยมันให้กลับไปงานเทศกาลแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะกลับไปงานเทศกาลนะครับเดี๋ยวผมขอทำ ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกดเอาของตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวถือ AK ไว้เลยนะ โอเคเดี๋ยวขอทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับผมต่อสู้กับซอมบี้นะครับตรงนี้อย่าให้ไอคนที่เปิดกล่องตายนะไม่งั้นเราไม่ทันเลยนะท่านผู้ชมนะ ยิงก่อนนะโอ้โหตูตีทันเอาตูตีแรงนะครับผมธรรมดาที่ไหนล่ะ โอเคยิงเลยนะฮะ ดีนะครับปืนแรงนะ มาแล้วนะครับผมไอ ตัวจอมบทขยี้นะครับอย่าให้มันถึงตัวคนที่กำลังเปิดกล่องได้นะ ไม่งั้นเราไม่ได้ของนะครับ โอเคยังมียิงพลาดอยู่นะเรียบร้อยนะจบยังอีกยังมีอีกสัก 2-3 เวฟนะ ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมน่าจะตัวสุดท้ายแล้ว โอเคครับอีกตัวนึง แหมมากันเยอะเหลือเกินนะ เรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเปิดกล่องเอาของเลยนะเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขอเลือกของนะครับของที่จะเอาแต่ของที่ผมไม่ค่อยมีไปนะครับนะ โอเคนะแล้วก็ โอเคครับผมเอาไปแค่นี้แหละนะเดี๋ยวเรากลับไปงานเทศกาลกันก่อนนะท่านผู้ชมนะห้องใต้ดินก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับนะเมื่อกี้มันให้ไปกดตรงห้องใต้ดินแล้วมันก็ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะเพราะงั้นก็เดี๋ยวเราไปกลับไปงานเทศกาลก่อนดูว่ามันจะมี quest ใหม่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปงานเทศกาลกันครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็กลับมายังงานเทศกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูที่กระดานสอบสวนกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผม quest ลองเราก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ quest หลักนะครับเดี๋ยวกดรับก่อนเลยนะครับรับรางวัลทั้งหมดนะต่อไปหน้าที่2นะครับนะคำโกหกที่หวังดีนะครับผมนะพวกคลั่งลัทธิกำลังประกอบพิธีกรรมในถ้ำเงียบสงบนะครับอาจจะเป็นรหัสเปิดที่ซ่อนได้จากที่นั่นนะครับผมพวกนักจู่โจมพร้อมจะเตรียมเส้นทางหลบหนีให้ฉันนะครับแน่นอนว่าเพื่อแลกเปลี่ยน กับส่วนแบ่งนะโอเคพกอาวุธนะครับ เหมือนจะไปที่ถ้ำนะครับท่านผู้ชมนะเหมือนจะต้องไปที่ถ้ำนะ โอเคแต่ว่าตอนนี้ของผมเยอะมากของในตัวเยอะมากเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาของมาหยอดตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับผมนะดูคูปองมีเท่าไหร่ละ คูปองมี200กว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีหลังนะค่อยมาเปิดตอนท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราไปที่ถ้ำเงียบสงบกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำเงียบสงบกันแล้วนะครับผมนะ quest ก็คือเข้าไปในถ้ำนะครับนะ โอเคเหมือนจะมีคนอยู่แล้วก็มีซอมบี้อยู่เพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเคลียร์ซอมบี้รอบนอกกันก่อนนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเข้าไปทำ quest ในถ้ำก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเข้าไปทำ quest ในถ้ำก่อนนะ ไอ้พวกซอมบี้ที่ยืนขวางทางเดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลังนะ โอเคนะครับไปกันเลยนะเดี๋ยวเราไปทำ quest หลักกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยแวะเดี๋ยวค่อยแวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยแวะนะไปทำ quest หลักกันก่อน เข้าไปในถ้ำนะไม่รู้ว่ามันจะเปลืองอาวุธหรือเปล่านะ โอเคครับนะปืนก็ไม่ได้เอามาด้วยปืนจะหมดแล้วปืนเอามาแค่2กระบอกเองอะ รู้งี้เอาปืนมาเยอะๆดีกว่านะ เข้าไปในถ้ำกันเลยครับท่านผู้ชมนะโอ้โหปกติมันจะมีตัวเฝ้าหน้าถ้ำนะแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ เหมือนจะเป็นพวกของเรานะครับผมนะ รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมี5จุดนะครับนั่นเองพวกนี้ว่าจะปะทะว่าเดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะมารอบกัดเราเดี๋ยวผมถือ AK ไว้ก่อนเลยโอ AK ก็จะพังนะ รวบรวมข้อมูลนะครับ เหมือนเราจะต้องไปดูที่เฟืองนะ ไม่น่าใช่นะครับ แล้วมันมายืนต่อแถวอะไรกันขอแทรกคิวได้ไหม นี่ขอแทรกคิวขอแทรกคิว เราสองคนจะออกเดินทางอ่านไม่ทันเว้ย เอ้า ไม่ให้แทรกคิวเฉยเลยนี่ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยคน <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ยังครับผมยังไม่มีอะไรนะครับผม จะต้องยืนฟังที่มันพูดเหรอ ลัทธิอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ขโมยของได้ไหม ขโมยของได้ด้วยป่ะ โอเคครับนะยังไม่รู้มันจะให้ทำอะไรเลยนะมันให้รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ มาคุยกับพวกนี้นะครับผมโอ้โหอ่านไม่ทันนะ แต่ละคน เหมือนจะต้องยืนฟังที่มันพูดนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็มากับกลุ่มนี้นะ โอเคได้2/5แล้วครับผม เหมือนจะต้องยืนฟังที่พวกมันพูดนะ เดินลองเดินวนหาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องไปฟังตรงไหนก่อนนะ อันนี้ก็มามั่วเหมือนกันเนี่ย ต่อไปนะครับผม เดินไปเดินมาอย่างนี้แหละ มันมีลูกศรชี้บอกอยู่นะ นี่ไงนี่ไง แบทแมทใจจากเราไปแล้วนะครับเราขอไว้อาลัยจิตวิญญาณที่อะไรของสักอย่างเนี่ยว่าอ่านไม่ทันตัวหนังสือมันเล็กนะ คันจมูกด้วยเนี่ย 3/5ท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าไหนไม่รู้ว่าต้องมาทำตรงไหนนะเดินเดินไปเดินมาเลยท่านผู้ชมนะ ฟังมันคุยกันอ่ะอ่านก็ไม่ทันนะมัน คุยกันหลายคนนะสักครู่นะสักครู่นะ เดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมลองเดินหาไปเรื่อยๆนะไอ้นี่เนี่ย 4/5 ละ โอเคนะครับ ต่อไปนะต่อไป ยังล็อกอยู่นะครับตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ ลองเดินหาเรื่อยนะครับผม 4/5 แล้วนะท่านผู้ชมนะอีกอันเดียวนะ โอเคอันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมพวกนี้เหรอ น่าจะพวกนี้นะครับผมจุดสุดท้าย ใช่ไหม ยังไม่ใช่นะ โอเคนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าตรงไหนเดินมั่วเหมือนกันนะเนี่ย อะ เอาติด เอาติด ติด เอาติดเฉยเลย เอาติดจริงจัง ติดเฉยเลยโอเคเดี๋ยวออกเกมเข้าไปก่อนเดี๋ยวนะติดอะไรเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ก็บั๊กอะไรก็ไม่รู้นะติดบั๊กเมื่อกี้เดี๋ยวสงสัยต้องเดินกลับเข้าไปในถ้ำใหม่นะครับผมเมื่อกี้ติดบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวกลับเข้าไปในถ้ำก่อนนะคะข้อมูลยังไม่ครบเลยได้ 4/5 นะครับผมอีกแค่ข้อมูลเดียวนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำใหม่เนาะ บั๊กอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมระวังดีๆนะครับผม เนี่ยเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในเนี่ยแล้วก็ติดเฉยเลยนะออกไม่ได้นะเมื่อกี้ โอเค ไหนสิ มานี่นะครับเหมือนมันจะบอกอะไรเราบางอย่างนะครับผม โอเคนะครับผมนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ คุยกับผู้นำของพวกข้างลัทธินะครับน่าจะเป็นคนนี้นะ นี่ คุณไม่ใช่พวกเขาแต่ฉันรู้จักคุณนะครับผมนักจู่โจมส่งคุณมานะครับผมคุณมองหาอาวุธอยู่ใช่ไหมนะ เรียบร้อยนะครับนี่เป็นวันสิ้นสุดของโลกเราแล้วนะครับคุณอยากได้อะไรก็เอาไปเถิดนะครับนะพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับผมหยิบอาวุธจากรังนะครับผมคิดว่าน่าเป็นรังนี้นะที่ล็อกอยู่โอ้ใช่จริงด้วย เรียบร้อยนะ มันจะมีอาวุธให้นะครับผม โอเคนะครับเหมือนกล่องนี้มันจะให้อาวุธตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ยต่อไปนะครับผมนะ จ่ายค่าชดเชยให้นักจู่โจมที่ช่วยระวังหลังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราออกไปกันก่อนเลยนะครับ นี่นักจู่โจมนะ จ่ายอะไรให้มันดีนะครับซิกกันหนึ่งกระบอกโอเคเรียบร้อยนะครับผม กลับไปยังงานเทศกาลนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเทศกาลกันก่อนนะเมื่อกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนจะเป็นบั๊กนะครับทำให้ติดโอเคเดี๋ยวไปที่งานเทศกาลกันครับ เอาละนะตอนนี้เราก็มาที่งานเทศกาลกันแล้วนะเดี๋ยวเราดูที่กระดานสอบสวนนะครับนั่นเหมือนงานของเราจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวดูที่งานก่อนเลยโอเคกดรับรางวัลนะครับได้อีก50คูปองต่อไปนะครับผมหน้าสุดท้ายนะครับนะก็คือ อ้าวงานจบแล้วเหรอ อ้าวงานจบแล้วเหรอ กดรับรางวัลทั้งหมดเอ้างานสัปดาห์ที่2จบแล้ว โอ้นึกว่าจะมี3งานนะ3หน้านะครับผมนะโอเคไม่เป็นไรนะงานสัปดาห์ที่2ก็จบสัปดาห์ที่2ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคไหนเรามาดูจบแบบงงๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคูปองตอนนี้ผมมีคูปองอยู่300กว่าคูปองนะครับนะ ผมคิดว่าก็ยังไม่พออยู่ดีกับการที่จะ เอามา เปิดนะครับเปิดชุดรู้สึกว่ามันได้ยากมากๆเลยนะอีกตั้ง6ได้ตั้ง6ก้อนกว่าผมจะได้ไอ้นี่นะครับกว่าผมจะได้ชุดนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ อึ๊บ โอเคยังเกลืออยู่นะครับผม โอเคนะยังเกลืออยู่นะ โอเคได้แล้วนะครับเปิดต่อไปฮะ โอ้ไมโอ3โอเคแล้วก็ปืนนะครับผมต่อไปครับเปิดอีก อัปเกรดรางวัลลองอัปเกรดดูโอเคเอาอันนี้ดีกว่า ได้ผ้าพันแผลฮะ ต่อไปฮะ เอาได้เหล็กนะครับผมต่อไปครับ ได้นะครับผมต่อไปฮะ ได้ปืนนะฮะต่อไปโอเคนะครับตอนนี้เหลือคูปองอีก81คูปองนะครับแล้วก็เหลืออีก4ได้นะครับผมถึงจะได้ชุดเลเวล2นะครับนะถือว่าค่อนข้างที่จะยากนะ4ได้ใช้เท่าไหร่วะใช้600ใช้600กว่าคูปองเลยนะท่านผู้ชมนะเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะสำหรับชุดเลเวล2เรานะครับผมนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะมันหมดแล้วนะครับสำหรับ quest ของสัปดาห์ที่2นะก็จะมีประมาณนี้แหละอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับนะก็สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะเจอกันครับนะสวัสดีครับ
Bounds.